วันนี้มารีวิวการไปเที่ยวเกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพรของเด็กๆนะคะทุกคน ก็ไปถึงท่าเรือค่ะ ก็จะมีเรือมารอรับแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราต้องโทรนัดก่อนนะ โทรจองนะคะทุกคน ขอบคุณป้าแชท ป้าพร ลุงหน่องนะคะ ที่เป็นธุระเรื่องการจองการจัดหาต่างๆนะคะ พาเด็กๆไปเปิดหูเปิดตา นี่แหละค่ะ เราก็จะนั่งเรือข้ามฝั่งไปนะคะ นั่งเรือไปประมาณไม่ไกลมากค่ะ เกาะก็คือมองเห็นนะคะ ทุกคนนั่งเรือไปประมาณ สิบห้า นาทีแหละค่ะ ประมาณโดยประมาณอะไม่ต้องดราม่าเรื่องใส่ชูชีพนะคะ ทุกคนมันไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าคือน้ำคือใสมาก ใสจริงๆ ไม่ได้คิดว่าทะเลแบบชุมพรสุราษฎร์น้ำจะใสขนาดนี้นะคะ นั่งแป๊บเดียวอึดใจเดียวก็ถึง
ที่หมายแล้วค่ะ ขึ้นไปค่ะ
นี่ค่ะ เรามาที่นี่ค่ะ โฮมสเตย์เรือนลำพูนนะคะ มาถึงก็นี่แหละทุกคนก็คือมีอาหารเตรียมมาไว้รอ เพราะว่าเราสั่งไว้แล้วนะคะ มาถึงก็คือได้กินเลย กุ้ง หมึก ปู ปลานะคะ มีทุกอย่างนะคะ อาหารทะเลนะคะ ที่นี่สดมาก แล้วก็คือรสชาติอาหารของแม่ครัวที่นี่ก็คือดีมาก เนี่ยเราก็เริ่มกินกันเลยค่ะ ทุกคนมีแค่นี้นะคะ ก็กินอย่างอิ่มหนำสำราญเดี๋ยวไปเล่นน้ำหลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินลัดป่ามะพร้าวไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อพาเด็กๆไปเล่นน้ำแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ที่โขดหินค่ะ บรรยากาศก็คือดีมาก น้ำแล้วก็คือใสมาก แต่ว่าจะเป็นแบบ feel แบบถ่ายรูปค่ะ มีหินเยอะแต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นน้ำเท่าไหร่ แต่ว่าน้องฟินก็คือสายชิลสายชอบเล่นน้ำก็คือเล่นเต็มที่สุดๆไปเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้ มีนี่ดอกผักบุ้งทะเลนะคะ แล้วก็พบเด็กเล่นน้ำ
โอ้น้ำใสจังเลยใสแจ๋วเลยค่ะ โอ้เย็นไหมคะ
ก็เล่นอยู่คนเดียวแบบนี้ละค่ะ เล่นไปเรื่อยๆ เพราะว่าทุกคนที่ไปก็คือมีแต่คนชอบไปทะเล แต่ว่าไม่ได้ชอบเล่นน้ำทะเลนะคะ พี่ก็ถ่ายรูปค่ะ มีหน้าที่ถ่ายรูปอย่างเดียว ชอบไปทะเล แต่ว่าไม่ชอบเล่นน้ำทะเล ก็แชะไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ เก็บความทรงจำ เก็บบรรยากาศดีๆ เก็บรูปว่าวันหนึ่งครั้งหนึ่งเราเคยได้ไปมาแล้วนะคะนี่ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นสถานที่ที่อบอุ่นน่าเที่ยวที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ทุกคน ไปได้นะคะ ตามตามรอยได้ค่ะ